โรงพยาบาลกาบเชิงดำเนินงานตามนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว โดยนายแพทย์วุฒิชัยแป้นทองผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาบเชิง ภายใต้วิสัยทัศน์โรงพยาบาลชายแดนคุณภาพสูงเป็นเลิศด้านการแพทย์บูรณาการ ซึ่งมีผลการดำเนินงานดังนี้ 1. โครงการจัดส่งยาที่บ้าน Delivery ยาผู้ป่วยถึงบ้าน โรงพยาบาลกาบเชิงเริ่มดำเนินการ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2567 มีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกาบเชิงสนใจสมัครเป็นผู้ส่งยาสมัครเข้าโครงการ 15 คนส่งยาให้ผู้ป่วยในเขตอำเภอกาบเชิงระยะ 30 กิโลเมตร ครอบคลุมทั้ง 6 ตำบล เริ่มส่งยาถึงปัจจุบันส่งได้ทั้งสิ้น 194 งาน แบ่งเป็นส่งโดย Delivery ยาผู้ป่วยถึงบ้าน 193 งาน ส่งโดยขนส่งเอกชน 1 งานระยะส่งไกลสุดที่จังหวัดปทุมธานี ปัจจุบันกำลังดำเนินการเปิดรับสมัครให้อสม และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเข้าร่วมส่งยาผู้ป่วยถึงบ้านเพื่อเพิ่มการเข้าถึงของระบบส่งยาในชุมชน ประชาชนผู้ใช้บริการส่งยามีความพึงพอใจลดระยะเวลาในการมารอรับบริการที่โรงพยาบาล 2. Smart ER มีการนำระบบเทคโนโลยี Telehealth มาใช้ในการดูแลผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉินทำให้ผู้ป่วยเข้าถึงบริการจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลแม่ข่าย ผ่านระบบบริการให้คำปรึกษาทางไกลได้ที่โรงพยาบาลกาบเชิงและดูแลต่อเนื่องบนรถพยาบาลไปจนถึงโรงพยาบาลแม่ข่ายรับส่งต่อ 3. โรงพยาบาลอัจฉริยะปรับโฉมโรงพยาบาลให้ทันสมัยโดยการปรับปรุงพื้นที่รอคอยผู้ป่วยและเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยทำให้ลดการรอคอยและความแออัด ประชาชนมีความพึงพอใจมากกว่าร้อยละ 90 4. OPD Paperless เริ่มใช้งานเมื่อ 25 ธันวาคม 2566 พร้อมกันทั้ง 4 ตึกประกอบด้วย ตึกผู้คลอด ตึกผู้ป่วยในชาย ตึกผู้ป่วยในหญิงและตึกผู้ป่วยพิเศษ ทำให้ระยะเวลาเฉลี่ยในการรับใหม่ผู้ป่วยลดลงร้อยละ 67 ระยะเวลาเฉลี่ยในการรวบรวมบันทึกเอกสารลดลงร้อยละ 67 ระยะเวลาในการบันทึก Nurse Note ลดลงร้อยละ 40 ใช้กระดาษลดลงร้อยละ 59 ความพึงพอใจในการใช้ OPD Paperless ร้อยละ 72 5. กายภาพบำบัดแพทย์แผนไทยและทันตกรรมได้พัฒนาการให้บริการจองคิวออนไลน์ Appointment Center ประชาชนสามารถจองคิวผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมได้ตามวันและเวลาที่ต้องการมารับบริการทำให้ลดระยะเวลารอคอยและความแออัดในโรงพยาบาล นอกจากนี้โรงพยาบาลกาบเชิงยังมีการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข เช่น โรงเรียนเบาหวานวิทยาอโรคยาเวลเนส อโรคยาฟิตเนส เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุข ค่านิยมองค์กร บริการทันสมัยใส่ใจบองปะโอน